Just say that we are all
ฮัลโหลสวัสดีครับ รีบขึ้นรีบขึ้น stream เกิน ตั้งค่าอะไรไม่ทันเลย แต่ว่ารีบรีบมาสุดๆแต่ว่าโคตรรีบมา เดี๋ยวผม setting แป๊บนึงนะ เละเทะไปหมดเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ หัวหมุนเลย มา อันนี้มาอ๋อใช่ ชุด คริสต์มาสผมยังไม่ได้เลยนี่นา โอ้กดปักทั้งหมด อายาของผมหมดแบบหมดเลยนี่หว่า
I've got a special announcement.
quest รายวัน หมดแบบหมดจริง สวัสดีครับคุณนิน
Welcome back. Yes.
มาเลยมาเลย แต่ว่า ของผมแบบหมดเกลี้ยงเลยอะ <laughs> หมดคลังแบบหมดแบบเกลี้ยงอะ โอ้โห
Okay. Bye.
แบบก็บงก็มาร์กผมแบบไปหมดเลยไม่เหลือเลยเลย เดี๋ยวไป Scarlet Forest กัน สวัสดีครับคุณอานิโม สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมผมหมดเกลี้ยงจริงแบบไม่เหลือเลย ก็บักกับแมนดาโกล่าเนี่ยขยันหมดซะ ด้วย
I'll get ready too.
ตายแล้ว เปลี่ยนสภาพอากาศเลยจ้ะจังหวะนี้ มานอนเปลี่ยนกันเลย ไปตีลิงสามตัวกันไหมผมยังไม่ได้ชุดโอไลออนเลยอะ วันนี้เราไม่ได้ไลฟ์ค่ะมาป่วนคนอื่นดีกว่า <laughs> มาเลยมาเลย ต้องต้องการคนช่วยครับเฟรลิงสามตัว มังกี้ สวัสดีครับคุณซาคาเรีย ของผมแบบหมดจริงอะขอแบบนอนสักรอบนึง แบบหมดหมดเลยอะไม่เหลือให้เล่นเลยกอดบงกอดบักโอ้โหของสำคัญซะด้วยเอาไว้โรยยาให้ คริสต์มาสแล้วตีมอง เหมือนเดิม ตีมอนตลอดไป เอฟทูเคเตอร์สตอง วานอนอยู่ด้วยกันแล้วแข็งแกร่ง กล้วย อ๋อยังไม่ได้เอาเซฟสองไปตีก๊อกเลยใช่ไหมมาเลยคุณนิน อ่ามาเอาไปตีก๊อกให้ครบทุกเซฟ เฮ้ยรอไอ้นี่ก่อนจะเอากอดบักกับแมนดาโกล่าให้ตึม ตอนเล่นกับผมจริงๆไม่ต้องโปรยผมก็ได้นะผมเกรงใจ <laughs> ไม่ได้ครับทุกคนต้องเลือดเต็ม ผมเห็นเลือดเหลือแบบต่ำกว่าครึ่งนี่ไม่สบายใจ ต้องเอาต้องเอา เห็นเลือดเห็นเลือดโลแล้วมันหวั่นหวั่นใจนะหวั่นเกรงแบบเตียงแบบสั่นเลยอะ เตียงแมวมันสั่น แล้วเมื่อไหร่นะต่ายได้ของพี่เต็มเนี่ยลูกเอ้ย
They said this was our share from the Fire Spring Festival.
เดี๋ยวดูสิ ได้มาเท่าไหร่ โหยได้มาสิบเจ็ด
Goodbye.
<laughs> เราเกรงใจ <laughs> แล้วคนในช่องนี้เล่นกันอย่างเสี่ยง <laughs> อืม รู้ว่าเสี่ยงมันก็ต้องลองสักหน่อย โอเคเดี๋ยวผมเอา Thunder กับไอ้นี่ไปด้วยแล้วกัน อันนี้ ก็คือ Cleanser เนาะกับอันนี้ผมเอาไปด้วย อันเนี้ย เก็บไป เอากล่องแล้วก็ Thunder ไป Thunder Express ตั้งชื่อ เฮ้ย เขียนถูกไหมเนี่ย อ่า ใส่ Speed Eating มา <laughs> อันนี้กลัวนะ อันเนี้ย ใส่ไปเลยกระดกยาไวไว้ก่อนเป็นยอดดี เน้นดกยาไว มา
Appreciate it.
ผมไปเปลี่ยนส่วนหัวก่อน ไงคุณนิมมาแล้ว โอเลออนผมมีแค่ตัวเดียวนี่หว่า มาไปดูข้างบนสิ อ้าวส่วนหัวผมก็ได้มาแล้วเนี่ยเนี่ยอะไรนะชุดน้องไก่เหรอ
You have any
น้องไก่ก็ครบแล้วเนี่ย อ้าวแล้วผมเหลืออะไรกว่า
Safe wanderings?
I heard from the others.
เดี๋ยวขอลองเปลี่ยนหัวเป็นใส่ของผู้ชายก่อนนะ โอ้ เอ้ยผมชอบอันนี้มากกว่าฮะ เออผมชอบอันนี้กว่า มามามา
Maria.
มังกี้ อูอูอะอะ
Hmm.
เฮ้ยสวัสดีครับพี่มิส วันนี้ไม่ live stream หรอฮะ แม่มาหาผมเนี่ย พี่ไม่ live stream หรอ
Quest?
แม่มาหาน้องแบบนี้ ดกยากัน มาอีองอีอีนะอันนี้นะ อ๋อมาดู โอ้นี่แวะมา อ๋อพี่ไลฟ์อยู่แต่แวะมาดูผมเนี่ยนะ <laughs> โอ้ย เนี่ยผมอยากได้ชุด ต้องตีลิง เอาชุด อยากได้ชุดแซนตี้ใส่ เอ๊ะเดี๋ยวนะ มาดูนี่สิ อ๋อ อันนี้ล่อซื้อป่ะอันเนี้ย ไม่ไม่ไปไม่ไปแบบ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 ไม่ไปดูหรอก ไม่ดูหรอก ผมผมโดนล่อซื้ออย่างงี้ผมไม่ไปหรอกแบบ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  ปีนขึ้นบนดีกว่า มีคนล่อซื้อแบบนี้น่ากลัว เดี๋ยวนะคุณซักคาเรียไปไหนอะ เฮ้ย อืม เอาดี เชอะไปแล้วไม่ง้อหรอกนะ <laughs> ไม่ง้อพี่หรอกนะ อืมมาส่งแซนตรงแซนตี้อันนี้ล่อซื้อผมชัดๆโอ้โอ โอเคหลบได้หลบได้หลบได้ หนึ่งสองสาม อุ้ย อืมแต่ละคนเล่นกันเสี่ยงๆอันนี้เรื่องจริง <laughs> อุ้ยรอดดาก อุ้ยวูนม่วง เอาเอาเฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยทำไมผมผมตีวูนไม่ได้วะแป๊บนึงนะ สวยครับสวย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  หนึ่งสองสาม เออได้ฮิว เอ้ยไอ้ลิงอีกตัวมา ชี้หาละ โอ้ มัง เอฟสตอง together โอ้ อูอูอาอา ลิงกินกล้วยลิงกินกล้วย กูเลยนี่ เอาชุดแซนตี้มาให้ฉันเดี๋ยวนี้โอ้ เมื่อไหร่คันโยกจะไอ้นี้ได้เนี่ยโอ้ยนี่ไง ว่าแต่เราตีตัวไหนทิ้งไว้นะ อ่ะถึงแล้วละ เรียบร้อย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  อ่า หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เคาน์เตอร์ อุ้ย ตอนนี้ ชุดคุณนินกลายเป็นกันดั้มไปแล้วนี่หว่า <laughs> กลายเป็นกันดั้มไปแล้ว สีดำมาเลย โอ้เต็มหน้าเต็มหน้าเต็มตาดิ หนึ่งสองสาม โอ้ ถอยเอาไปกินยาด่วน เฮ้ยมันง้าง อืมโดนซะ โอ้ย โอ้ชิต เฮ้ยอย่าอย่าอย่านะอย่านะอย่าไม่รู้ เอาดีกันได้ สวยครับ นี่แน่ อืม ชาร์จเสร็จแล้วนี่หว่า <laughs> เพิ่งเห็นว่าชาร์จเต็มแล้ว สวยครับ โดนซะ เอ้ยเดี๋ยวนั้นได้ ได้หางมายังไงนี่ ผมตีตรงแขนมันแล้วทำไมผมได้หางอ่ะ งง ไหนหลบได้หลบได้ ยากันมี speed hitting โอ้ ชุบพุบพุบ โอ้ย โอ้ เฮ้ยผมเพิ่งเห็น ต้นนะ ทำการจับกุม เรียบร้อยครับอ่าเสร็จไปหนึ่งเหลือสอง คันโยกขึ้นแล้ว อ่าโอเคได้ สวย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  อ่ะบาแพ้ กิน โดน เออ นี่ล้มเลย ผมลองไปเล่น quest นี้คนเดียวโคตรนรกเลยอะ <laughs> quest ด้วยโคตรนรกเลยถ้าไปเล่นคนเดียวอะ ไอ้ลิงบ้านี่ อ๋อเกาขน เกาทำไมว่าหัวก็ล้านอยู่แล้วเองจะเกาเพิ่มอีก แค่นี้ก็ยังล้านไม่พอหรือ โอชิต กินยากินยา เอาเปล่า นี่เคาน์เตอร์ สวยครับบูม่วง ปูนให้เรียบร้อย เออ เออผมลองใส่ชุดเบลกับไออุดูน่าสองชิ้นนี่ก็ work เหมือนกันนะ ดีกว่าเล่นเบลสี่ชิ้นอยู่ โอ้กระแทกไหลไม่รู้กี่รอบแล้ว อืม เออ อุ้ยอีกตัวมาอีกตัวมา ยากัน อีกตัวมาแล้ว นี่ไง เด้งเด้งไป สวัสดีครับคุณฟ็อกซี่ มาเปล่ามาเปล่ามาเปล่าเป็นไงบ้างเรื่องสอบ โอเคอยู่ไหมคุณฟ็อกซี่เรื่องสอบ เป็นไงบ้างครับ นี่โดนซะ อืม โอเค มามา คุณนินรับมือไหวอยู่ใช่ไหมตรงนั้นอะ แต่ผมรีบตีตัวนี้ให้ล้มเดี๋ยวผมไปช่วย อืมปักตูดซะเลยไอหมอนี่ตีตูดลาย เออ สวัสดีครับพี่เสก คุณหมอ วันนี้อาจจะต้องพึ่งคุณหมอหน่อยนะเพราะว่า แวนดาโกล่ากับกอดบักผมหมด โอ้อะไรวะเนี่ย เฮ้ย กูโดดลงมากูก็โดนแล้วอะไรเนี่ย ไหนดูซิ เรื่องสอบยังไม่รู้คะแนนเลย น่าจะรู้ช่วงหลังปีใหม่ อุ๊ยขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีครับ อันนี้ เอาใจดี Merry Christmas ทุกคนนะครับ สุขสันต์วันคริสต์มาสเด้อ โอเค กันได้ กันได้อีกแล้ว มาป่ะ เออ วูนมัน สวย โอ้ย หนีตอนนี้พอดี เคาน์เตอร์ไม่ล้มฮะ อืม อ๋อพี่เสกเพิ่งเลิกงาน โหเลิกงานดึกเหมือนกันนะนี่ เหนื่อยแย่เลยเลิกงานดึกแบบนี้
Concerning. They're in your sacred's pouch.
ไม่ดึกดิอันนี้ค่ำเออ เลิกงานค่ำ โอ้โหเต็ม เต็มหน้า อุ๊ย ตัวนี้เหมือนจะ จับกุ้ม โอเคเรียบร้อย อ่าเหลือตัวท้าย ถือว่ากลับมาพักผ่อนนะครับพี่เสก <laughs> โดยการตีมอน <laughs> ขาดหมอไม่ได้ครับ เพราะว่า <laughs> คนดูช่องนี้เล่นกันเสียงเหลือเกิน <laughs> เล่นกันเสี่ยงเสี่ยงหน้าเนี้ย เฮ้ย ได้ปะ เรียบร้อย เจ๋งแจ๋ว อยากได้แบบตั๋วเยอะๆอ่ะ อยากใส่ชุดแซนตี้แล้ว มาซิว่าจะได้หรือเปล่า <laughs> สามตั๋ว อุ้ย ได้อยู่ดิ ดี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  ได้มาสามตั๋ว รวมกันเป็นสี่
What kind of monster we after this time?
แล้วผมคราฟก่อน แม่ Merry Christmas เราทุกคนก็เป็นได้นะ carry น่ะ <laughs> carry ทั้งทีมไหมล่ะเนี่ย <laughs> อันนี้หมวกผมเป็น อ๋อ โอเค เออ เอาหมวกผู้หญิงแล้วกัน
Watch this.
แนะนำทานอาหารเทศกาลด้วย โอเคครับ รับทราบ โรเจอร์แดด
Watch this.
เดี๋ยวผมไปนบโปะมัมมัม เขาเรียกว่าเข้าถึง signature
Watch this.
มามามา
Watch this.
สวัสดีนะครับคุณเดีย เนี่ยผมชอบอ่านคอมเมนต์ก่อนแล้วค่อยอ่านชื่อทีหลังโทษที ขอโทษขอโทษขอโทษ เออ แก๊งนี้แบบแก๊งเสี่ยงๆอันนี้ damage กันอย่างเดียวละ พวกแก๊ง hunter เสี่ยงๆ สองสาม โอเคเดี๋ยวผมปิดตรงเอวไว้ก่อน อ่า นี่ไงได้แล้ว อ๋อ เพิ่มเงิน ถ้าใส่ชุดก็น่าจะได้โอกาสเพิ่มได้ตั๋ว อ่า เป็นอย่างนี้ หัวนี้แดงแจ๊ดเลยวะ <laughs> อันนี้แดงได้ใจ สองนี่สีขาวเลย ว้า แซนตี้มาแล้ว น้องลิลลี่เป็นแซนตี้แล้ว มามามาผมกิน เมนูเทศกาล ผมเพิ่งรู้ว่ามันเพิ่มเงินกับเพิ่มโอกาสได้ตั๋วเหมือนกันนะเนี่ย คุณซาคาเรียผมอยู่ภาคเวิลด์ ไปทำอะไร คุณซาคาเรียไปทำอะไรอยู่ภาคเวิลด์ไปอยู่ภาคนี้กัน นี่ไงกินเสร็จเบ่งกล้าม เอ้ย กดเปลี่ยนแบบนั้นได้ด้วยเพิ่งรู้ อ๋อการเปลี่ยนเปลี่ยนสีชุดใช่ไหม อันนี้คุณเดียเพิ่งรู้ใช่ไหม มันมันกดแบบเปลี่ยนอันหนึ่งอันสองได้ อ๋อคุณซาคาเรียไปแบกเพื่อน อ๋อไม่แน่ใจเพิ่มตั๋วหรือเพิ่มเงินชัวร์ๆมีคนคิดถึงฟาตาแหละ
See you later.
นั่นสิคุณนินผมก็คิดถึงฟาตาลิตนะผมคิดถึงไอ้ไอ้ตัวนั้นด้วยลิงสายฟ้าที่คุณนินแบบชอบชอบ <laughs> ตัวที่แบบว่าคุณนิน